เช็คด่วนใครที่มีเลข 38 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ฝากทุกท่านกดหัวใจ คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ กดเซฟไว้เป็นรายการโปรด หรือกดแชร์ให้เพื่อนได้ทราบถึงความหมายของคู่เลข 38 กันนะครับ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต ผมธนภัทรเทวทำนายคู่เลข 38 นะครับ ถ้ามาอยู่ในตำแหน่งของความรักนะครับ ก็คืออยู่ 2 ตัวท้าย จะเป็นคนจ้ารมนะครับ ใจร้อนพูดเร็วคิดเร็วทำเร็ว ปากร้ายนะครับ พูดตรงจึงเป็นความรักที่ได้อยู่ด้วยกันเร็วนะครับ ด้วยความเป็นคนจ้ารมอาจจะทำร้ายคู่รักโดยการลงไม้ลงมือนะครับทำให้คู่รักเนี่ยไม่สามารถทนอยู่ได้ความรักก็เลยล้มเหลว ให้ระวังเรื่องของการแย่งคนรักของคนอื่นนะครับ การตกเป็นมือที่ 3 ถ้าเมื่อไหร่ที่ดวงตกนะครับ คนรักของเราก็โดนแย่งไปเช่นเดียวกัน ต้องมีสติในการใช้ชีวิตไม่ควรไปแย่งคนรักของใคร เพราะจะเป็นบาปกรรมที่ติดตัวไปตลอด สรุปได้ว่ามีความรักเกิดขึ้นได้ง่าย แต่เป็นความรักที่ฉาบฉวยไม่ยั่งยืนไม่ใช่รักแท้ จึงไม่สมหวังในความรักนะครับ ใครที่มีคู่เลขนี้นะครับ จึงหมั่นทำบุญทำทานให้บ่อยๆนะครับ จะช่วยให้สิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายกับเรามากนัก